สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะทาคุมิฟูวานะครับสำหรับวันนี้เราจะมา มี trick ในการใช้การีน่าเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คือหลายคนอาจจะปิด การสั่นเตือนหรือปิดการรับ add เพื่อนไม่เป็นนะครับ คลิปนี้เราจะมาบอกวิธีการ ปิดรับ add เพื่อน การปิดสั่นเตือนปิดเสียง คอในการีน่านะครับ ขั้นแรกเลย เรามาที่ ปรับแต่งนะฮะตรงรูปเฟืองนี้เราคลิกไปหนึ่งทีครับ โอเค ก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาเขียนว่าตั้งค่าการีน่าพลัสนะครับ คราวนี้เรามาที่ section ของสนทนานะครับ โอเคปิดดาวน์โหลดไปก่อน คราวนี้มันจะมีส่วนของการตั้งค่า ประวัติสนทนาตรงนี้สำหรับคนที่จะจัดเก็บข้อมูลการพูดคุยในการีน่าทอล์กนะครับ ก็กดติ๊กไปนะครับ ส่วน หัวข้อส่วนตัวนี่คือ การที่เราจะติ๊กครับว่าเราจะรับ add คนแปลกหน้า หรือรับข้อความจากคนแปลกหน้าไหมอะไรอย่างนี้ครับ อย่างข้อแรกมันบอกว่าไม่รับข้อความต่างๆ จากคนแปลกหน้าก็คือถ้าเราติ๊กอย่างนี้อยู่ ไม่ว่าคนไหนที่ไม่ได้ add เพื่อนเราไว้นะครับ ก็จะไม่สามารถส่งข้อความมา คือเขาส่งมาแต่เราจะไม่เห็นนะครับ แล้วก็ไม่รับคำร้องขอต่างๆ จากเพื่อนก็คือไม่รับ add เพื่อนนั่นเอง เขาก็จะ add เพื่อนเรามาไม่ได้ นอกจากเราจะ ติ๊กตรงนี้ออกแล้วเขาถึงจะ add เรามาได้ หรือไม่ก็ เราเป็นคน add เข้าไป ไม่ต้องแบบ ให้เขา add เรามาอย่างเงี้ยเราแบบขี้เกียจจะเปิดตรงนี้ขี้เกียจมาติ๊กก็ add ไปหาเขาเลยนะครับ ส่วนถ้าเกิดปิดทั้งสองฝ่ายก็เลือกเอานะครับว่า ฝ่ายไหนจะเปิด <laughs> โอเคสำหรับตั้งค่าเสียงตรงนี้สำหรับคนที่อยากจะให้มีเสียงในการที่ แจ้งเตือนว่ามีข้อความเด้งมาใน IM ก็ติ๊กไป แต่ผมไม่ใช้เพราะว่าเวลาจัดรายการจะมี คนส่งข้อความอาจจะมีเสียงตะดึงหรือบางครั้งมีคนคออย่างเงี้ย มันก็จะรำคาญ งั้นสำหรับคนที่รำคาญคนที่คอมานะครับ ก็ติ๊กนี้ออกมันก็จะไม่มีเสียง ส่วนการตั้งค่าสั่นเตือน นะครับ มันตรงนี้คือมันบอกว่าไม่รับการสั่นเตือนก็คือ เราไม่อยากให้มีใครมาเขย่าจอเรานะครับ ก็ ติ๊กไว้นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นคีย์ลัดในการ capture รูปภาพอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็มี trick เล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับสำหรับวันหลังจะมี trick อะไร ดีๆ หรือ อะไรยังไง เดี๋ยวเราจะมาบอกกันอีกในคลิปหน้าสำหรับนี้เราลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บาย